ครับพบกับแมงช่องแมงทับพลู Channel นะฮะวันนี้เราก็จะมาสอบถามนะครับตูมตามนะเรื่องความรักนะคืนดีกันได้ยังไงครับ น้องแพมนะฮะอ่านะครับ เริ่มต้นนะครับอ่าเป็นมาอย่างไรนะครับอ่าตูมตาม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ตามัเนาะ
บ สวัสดีครับ
อยาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สอบถามเรื่องความรักนะครับคืนดีกับ
สารภาพแล้วไอ้เปรี้ยว
น้องแพมอย่างไรครับ ขอเริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผม
ไปง้อบ่อย ๆ ครับ
ไปง้อบ่อยๆเลยครับ
ง้อทุกวัน
ง้อทุกวัน ก็อะไรนะ อ่า เที่ยว อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ขยันซื้อของไปให้ใช่ไหม
ก็
เข่ามึนแล้ว
เขาช รู้ว่าเขาชอบอะไร เราก็ซื้ออะไรให้เขาเขาอยากกินทุเรียนก็ซื้อให้เขา
อ๋อ อืม
แบบนี้ครับ รู้ว่าชอบอะไรก็ซื้อไป
เดี๋ยว ลืมกด <chuckles> เอาใหม่ หลงแล้ว
เอาใหม่เหรอ
<chuckles>
ถ่ายใหม่เหรอ
อา ไม่เอา เอ่อ
ก็เอามาต่อกันก็ได้นี่
ต่อกันนะ อา นะครับ
อืม เอา
แล้ว อธิบายให้หมดเลย
อ้าว ให้ผมอธิบายให้หมดเลยเหรอ
ขั้นตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
มีวิธีการอย่างไรบ้าง
แรก แรก ๆ ก็ อ๋อ แรก ๆ ก็เสียใจอยู่เด้อ เพราะว่าอะไร โดนทิ้งเนาะ โดนทิ้ง
อา
คน คนโดนถิ้มเนาะ
อา
ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งคืนมา สิเฮ็ดจั่งใดน้อให้เขาคืนมา ไปบน ไปบนไว้หลาย ๆ ที่
อา มีการบนด้วยเหรอ
บน
อ๋อ นะบนว่าอย่างไร
อืมมัน มันเป็นที่พึ่งทางเดียว
อา
ตอนนั้นก็ไปนี่แหละ ไปนั่งลานเจ้าแม่โสระพีทุกวัน ทุกวัน
อืม
ไปนั่ง จะทำยังไง จะทำยังไงให้ชีวิตมันดีขึ้น อ้าว ต่อให้ไปง้อเขาก็คงไม่กลับมาหรอก
อืม
ก็เลยว่าเปลี่ยน ก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขยันให้มากกว่า
อะฮะ
ค กว่าเดิม
ขยันมากๆกว่าเดิม
จากสิ่ง นอนเที่ยงคืนประจำเลยตื่น
นอนเที่ยงเมื่อคืน
ตื่นตี ห้า ตี สี่ ตี ห้า อาบน้ำ ตื่นขึ้นมาไลฟ์สด ไลฟ์สดมา ตกเย็นไลฟ์ขายของ ก็ไปนั่งกับเจ้าแม่โสระพี ฝนตกก็ไปนั่ง ฟ้าร้องก็ไปนั่ง
เรียกอหย่างเดี๋ยวนี้
ก็ไปนั่งคุยพึมพำ ๆ คนเดียว
อืม
แล้วสุดท้ายไปถามตาชาญ ถามตาว่า
อืม
ตา ผมขอถามตาเถอะ ตา ผมจะต้องทำยังไง ตาก็ถามบอกว่า มักเขาหลายอยู่บ่ ถ้ามักเขาหลายก็ไปง้อเขาเสีย
อืม
อืม
ไปหาเขาเสีย
ให้ซะ
เออ
ไปหาเขา
อืม
เขาบ่คุยนำก็ไป มื้อแรกก็ไป
อา
ถ้าเขาไล่ก็มากลับมา
อะฮะ
ไปหาคุมื้อ
ไปสู้ซะ
อืม
ไปคุมื้อ คุมื้อไป
<laughs>
อืม
ไปเราก็บ่ได้เข้าหาโดยตรงดอก
ไม่รู้
อืม
เข้าหาลูก
เข้าหาลูกเนาะ
เข้าหาลูกเข้าหา
ไม่รู้
อา ใช่
ยาย
อะฮะ
เวลาลูกได้เห็นพ่อ
จำไว้
ลูกก็ดีใจ
อา
เออ
พ่อซื้อขนมมาให้
เข้าหาแม่ยาย
อา
พ่อพ่อซื้อ
อย่าเข้าหาไม่ ตัวเจ้าตัว
อืม
พ่อซื้อขนมมาให้ ลูกก็ดีใจได้เห็นพ่อ
อะฮะ
พ่อกลับมา
อะฮะ
วิ่งเข้ามากอด
<coughs>
ทุกวัน ๆ ๆ ทำแบบนี้ทุกวัน
ทุกวัน ๆเลยเนาะ แล้วก็
ทำ
ก็
ทำแบบนี้ทุกวัน
น้ำหยดเลยหิน
ใช่
หินยังกร่อนเลย
ใช่เนาะประมาณนั้นเลยนะครับ
หัวใจคนอ่อนๆจะไปรอดอะไร
อา
เหลืออะไร
ทำแบบนี้ทุกวัน
ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ
ไปก็เขาก็ซื้อของเล่นซื้อนู่นนี่นั่นมาให้
เอฟ ซีตอนนี้พี่เสือขึ้นแล้ว อีพีหกนะกระโดดไปต่อที่ อี พี หกนะครับผม
ก็ตามนั้นแหละ สุดท้าย เขาก็ใจอ่อน
ใจอ่อนเนาะ
ตอนแรกเขาจะไม่คุยเลย เขาไม่พูดเลย ให้ตายยังไงเขาก็จะไม่กลับมาเอาเรา
กระโดดไปต่อที่ อีพีหกนะฮะกระโดดไปต่อ
อยู่ที่ความจริงใจของตูมตามนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงแหละ วันนั้นก็เป็นวัน วันตัดใจครั้งสุดท้ายนะ วันนั้น
มีการตัดใจด้วยเหรอ?
ซื้อทุเรียนไปให้ว่า ถ้าเกิดเขาไม่เอา เขาไม่พูดกับเรานู่นนี่นั่น เราก็คงต้อง ไม่ไปหาเขาแล้วล่ะ อ้าว
<chuckles> ซื้อ ซื้อผลไม้ของชอบเลยนะ <laughs>
ซื้อทุเรียนไปให้เป็นลูกเลย
เพราะวันนั้นนะครับ
ลงทุนกันเลย
คุณลงทุนเยอะมากเลยนะเนี่ย
อา
ลงทุนขนาดนี้นะ
อ่าถือว่าลงทุนนะนะเพราะมัน
ลูกหนึ่งไม่ได้ถูกนะนะ
อะฮะ
แพง
ไม่ครับพู
ลูกเท่าไร?
เออแพงเลยนะ
ลูกก็สี่ห้าร้อยนั่นน่ะ
อา
ไม่ใช่
เออ
ต้องลงทุนนะครับ
ถูกๆเลย
เอฟ ซี เพื่อที่จะ
กี่กิโลอะตูมตามลูกนั้น
แพงมากนะ
ได้คนรักกลับคืนนะครับ ผม ถ้าเป็นผมผมก็ยอมนะครับ เอฟ ซี นะครับ
โอ้
อา
โห
<chuckles>
เขาขอเปลี่ยนเป็นรถยนต์ได้ไหม
รถยนต์ตูมตามซื้อให้ได้นะครับ
อ่า
ไม่ไม่ใช่อย่างงั้น
เออ
เขาไม่ได้ต้องการเงิน
<chuckles>
ไม่ได้ต้องการอะไร
อา
คือเขาต้องการแค่เป็นผู้ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ในทางที่ดีขึ้นแค่นี้เขาก็ดีใจแล้ว
อ๋อ อ๋อคุณ
เออ
คุณดาวพลูโต ป๊า ทุเรียนครองใจนะครับ ใช่นะครับ
ก็เลย
เลยว่ายังไง?
หลัง เขาก็ กลับมาคุยกับเรา
อืม
จากที่ไม่คุยด้วยนะ
ครับ สวัสดีครับ ไอ้สวัยนะครับ
เขาก็ถามว่าทำอย่างงี้ทำไม?
ให้หัวใจพลังบวกมาสามดวงขอบคุณครับ
อะฮะ
อ้าว
อ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไลฟ์ก่อนนะครับผมพอดีมี
แล้วตูมตามตอบว่าอย่างไร?
ก็
ของผมยังไม่ได้ตั้งไลฟ์เลย
ก็บอกว่า ก็รัก เออ
ก็รักนะครับอา
เออ ถ้าไม่รักก็ไม่ทำ
อ๋อ นะครับ
อ้าว
พอน้องแพมได้ฟังอย่างนั้น น้องแพม น้องแพมพูดว่าอย่างไร?
ก็ไม่ได้พูดอะไร
อ๋อ เงียบไปเหรอ?
เอาให้ เอาให้ก็กลับ
อ๋อ ให้ก็กลับนะ
ไม่อยากอยู่นาน ถ้าอยู่นานเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
อ๋อ ทะเลาะกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวมาทำงานของเราต่อไป
อืม นะครับ
ทำงานขายของของเรา แล้วเขา เขาก็ดู เฝ้าดูเราตลอดเวลานะ
อืม
เห็นเขาพูดแบบนั้น แต่ แต่เขาก็แอบ แอบดูเราผ่านไลฟ์สด อะไรงี้เขาก็ดูเขาติดตามดูอยู่ว่าเราเปลี่ยนไปไหม
อ๋อแอบดูอา อา
พฤติกรรมเราเป็นยังไง เราทำอะไรบ้าง
อืม
อย่างงี้ครับ
อะฮะ
เขาจับตาดูเราอยู่
คอยจับตาดูตลอดใช่ไหม?
ผมก็ทำ ๆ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  เหมือนที่ผมเคยทำทุกวัน ทำเดิม ๆ ซ้ำ ๆ จนเขาโทรมา
โทรมา มีการโทรมาด้วยเหรอ?
อ้าว เขาปลดบล็อกผม
อ๋อเขาปลดเหรอ
ตอนแรกเขาบล็อกทุกอย่างเลยบล็อกทุกช่องทางเลย
อ๋อเขาบล็อกแล้วใช่ไหม?
ไม่ว่าจะเป็น
อา
ไลน์ เฟซบุ๊ก
อะฮะ
เบอร์โทร
อะฮะ
ติดต่อไม่ได้สักช่องทางเลย
ติดต่อไม่ได้นะครับ
แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนนะ
นี้ก็เริ่มติดต่อกันได้ ทักหากันได้ก็มาทักหาทำงานก่อนนะ
อา ใช้เวลาที่แรกนะครับ ใช้เวลาง้อกี่วันนะ
อืม เกือบเดือนนู่น แหละ
เกือบเดือนแล้วครับเอฟ
ก็
ซี นะครับ ใช้เวลาง้อเกือบเดือนนะครับ
ก็ติดต่อกันมาเรื่อย ๆ ติดต่อผ่าน LINE นี่แหละ
แล้วก็เกือบเดือน แล้วก็เดือนเข้าเดือนนะครับ
ติด
อีก สามสิบเดือนก็อีก
ก็คุยกันผ่าน LINE
สามสิบ วันก็
บอกว่า
ง้อได้นะครับ เอฟ ซี
ทำงานก่อนนะ ตอนตกกลางคืนมาก็นอนหลับฝันดีนะอะไรแค่แค่
อา อา
พูดแค่นั้นไม่ได้พูดอะไรเยอะ
อาอา
คือเราก็กลัวเนาะ เพราะว่าผู้หญิงไม่ชอบคนตอแยเยอะนะ
อา
เราไปตอแยไปอะไรเขา
ใช่ เออสมมุติว่าน้องแพมเกิดไปมีคนใหม่ แล้วน้องตูมตามจะยัง อ่า ตามง้อตามอะไรหรือเปล่า?
ความจริงแล้วน่ะ
ในตอนนั้น
ความจริงแล้วตอนนั้นน่ะพี่นาทีเพิ่นขอไว้ ให้เวลา
อา
หนึ่ง ปี
อะฮะ
เขาก็ให้เวลาเรา หนึ่ง ปีได้แหละ ปรับปรุงตัว
อืม อะฮะ
อืม ปรับปรุงตัวใหม่ ตัวเองใหม่ให้ดีขึ้น
อะฮะ
แต่ตอนนี้ขอไปทำงานก่อน ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ พี่แมงทับพลู
อา
ประมาณนี้แหละ
อ๋อ เอาให้จบสิ
จบแล้ว
ยังไม่จบ
นี่คือจบแล้ว
จบเหรอ
อืม
อา ทุกวันนี้ยังคุยกันแบบ
อ้าวก็อยู่ก็ด้วยกัน คุยกันปกติทุก ทุกวันนี้เขาก็คืนดี
อ๋อ แล้วก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ
ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เอ่อช่วยเหลือกันกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเอฟ
ใช่ครับ
ซี นะครับก็
คือ
ก็เอาอย่างเงี้ยผม
เอาง่าย ๆผู้หญิงเขาต้องการให้แน่ใจว่า
ฮะ อืม
เขาจะฝากชีวิตไปกับคนนี้ได้ไหม
อา
เขาพร้อมไหม เขาก็ต้องดู ดูฝ่ายชายด้วยว่า ฝ่ายชายเนี่ย คุณดูแลเขาได้ไหม
อะฮะ
นั่นแหละ เขาถึงจะฝาก
ก็เอาอย่างงี้ ก็วันนี้ก็อวยพรขอให้น้องทั้ง สอง นะครับ เข้าใจกันอย่างนี้ตลอดกันตลอดไปนะครับเนาะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
ครับผม
ค่อยพูดค่อยจากันนะครับผม
ครับ
อ่า ขอให้รักกันนาน ๆ แล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องตูมตามมาก ๆ นะครับผม
ครับผม
อานะครับเนาะ
ถ่ายคลิปก่อนพี่ไม่ต้องพูดไม่ทันแล้ว
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะครับ ความรักของน้องตูมตามกว่าจะง้อน้องแพมได้ก็ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะครับ นะครับผม อา นี่เป็นไงบ้างนะครับ เอฟ ซี นะครับ พอได้ฟังแล้วนะครับ ก็เข้าใจนะกับน้องแพม แล้วก็น้องตูมตามนะครับเนาะ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แมงทับพลู ชาแนล ครับผมนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับเนาะ พอแค่นี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ฝากด้วยนะครับผม